สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Thai Drive วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมยานเกราะของไทยที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก นั่นคือ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat รถถังสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกพัฒนาเพื่อเป็นกำลังหลักของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือการรวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังขับเคลื่อนอันทรงพลังเข้าไว้ด้วยกันด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด วี แปด ที่ให้กำลังถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดาร นอกจากพลังขับเคลื่อนที่น่าทึ่งแล้ว T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat ยังมาพร้อมกับระบบเกราะป้องกันขั้นสูงที่สามารถต้านทานการโจมตีจากอาวุธต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาก่อนที่จะถึงตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือ ด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารและการควบคุมที่ทันสมัย ทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบภายนอกของ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat มีความทันสมัยและดุดันสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในทุกสถานการณ์ ด้วยการใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้รถถังนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและประหยัดพลังงาน T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat ยังมีระบบอาวุธที่ทันสมัยและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หลักที่มีความแม่นยำสูง ปืนกลร่วมและระบบยิงจรวดที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ การพัฒนา T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat เป็นผลมาจากความร่วมมือระหว่างนักวิจัย วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของไทย ที่มุ่งมั่นในการสร้างยานเกราะที่ตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพและสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ นอกจากนี้ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในความสามารถของคนไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีคุณภาพสูง เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ สำหรับผู้ที่สนใจในเทคโนโลยียานเกราะและการพัฒนาทางทหารของไทย T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าติดตามและศึกษา เพราะมันไม่เพียงแต่เป็นยานเกราะที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นและความสามารถของคนไทยในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หากท่านต้องการชมรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Thanawat สามารถรับชมวิดีโอที่เราได้แนบไว้ในคำอธิบายด้านล่างนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Drive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและการรีวิวที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีจากประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ